หลังจากติดตั้งไป สามสิบ วัน โครงสร้างโกดังราคา สองจุดหนึ่ง ล้านบาท เพื่อนๆได้อะไรบ้างไปดูกัน อาคารหลังนี้หน้ากว้าง สิบห้า เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ หกจุดสี่ เมตร ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตร มีกันศาสตร์ยื่น สี่ เมตร ยาวประมาณ สิบห้า เมตร แล้วก็ทิ้งกรอบประตูไว้ ผนังเป็นเมทัลชีทสีขาว BlueScope หนา ศูนย์จุดสี่ นะพร้อมเกล็ดระบายอากาศ แต่ผมเว้นงานก่ออิฐ สองจุดห้า เมตร ให้ลูกค้าทำเอง หลังนี้ลูกค้าทำฐานรากเองนะครับ ผมขึ้นเฉพาะเสาผนังหลังคา ด้านในเป็นโครงสร้างเสาจั่ว wide flange ขนาด สิบห้า เมตร แบบไม่มีเสากลางใช้งานกันได้สบายๆ ตัวโครงสร้างเราผลิตมาจากที่โรงงานมาประกอบหน้างานทำให้เราสามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วและมีมาตรฐานวิศวกรรมรับประกันโครงสร้าง สิบ ปี หลังคาเราใช้เป็นหลังคาระบบคลิกล็อกเมทัลชีท BlueScope หนา ศูนย์จุดสี่ มิลพร้อมหลังคาโปร่งแสงมีการยิงสกรูจากด้านบนน้อยมากนะทำให้เรารับประกันรั่วซึม สาม ปี อาคารหลังนี้ผมทำเฉพาะโครง สองจุดหนึ่ง ล้านบาท แต่ถ้าเพื่อนทำภาพรวมทั้งหมดนะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ใช้งบประมาณ สามจุดหก ถึง สี่ ล้านบาท ยังไงทักใต้คอมเมนต์ได้ครับ